ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับความฝันของลุงเขียวนะคะลุงเขียวนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเพิ่นนอนนานะคะเพิ่นถือมาแล้วสามงวดนะคะงวดศูนย์สามเพิ่นก็ถูกตรงๆแต่ว่าเพิ่นบ่ให้นนทิยาออกคลิปนะคะแต่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นมักหนึ่งหกแปดนะคะเพิ่นก็ได้สามโตโต๊ดนะคะงวดนี้เพิ่นก็ได้สามโตอีกแล้วนะคะแต่เพิ่นเพิ่นบอกบอกอยู่ในงานศพนะคะบอกคนในงานศพบอกหางเดี๋ยวป้าเพ็ญก็ได้ยินนำกันนะคะแต่ว่าบ่ให้ถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยให้ป้าเพ็ญมาเว้าแทนนะคะว่าจะเป็นตัวใดเดี๋ยวนนทิยาจะไปสัมภาษณ์ป้าเพ็ญแทนเด้อค่ะเด้อว่าลุงเขียวบอกเลขสามตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะ
ที่จะว่าบ่ซื้อหนัก
เพิ่นบ่ซื้อหลาย
ว่าว่าหันมันก็ซื้อร้อยคูณร้อย
อืม
อืมตัวน้ำกันกับพญาอิง
อืมพอเงินมาแต่ซื้อเลขเนาะ
ยันก็ว่าเขาไงอันจะเฮ็ดหกกลับให้เด้อหกกลับมันใส่เงินหลายเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นบอกหลาน
อืม
มันก็ดีเท่านั้นล่ะ
เอา
เพิ่นก็เลยได้
ต้องไปใส่มาก
เพิ่นก็เลยได้เลขสองตัวมันบ่ประเภท
อืม อืมสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้พญาอิงว่าหั่น
บ่งวดศูนย์สามนั่นเพิ่นถือทั้งผัวทั้งเมียเด้
อืมแม่น
งวดศูนย์สามก็ถือทั้งผัวทั้งเมียงวดที่ผ่านมานี่ผู้เมียเพิ่นบ่มักสิบแม่นบ่แต่ว่าผู้ผัวเพิ่นได้เลขสามตัวโต๊ด
อืม แต่ผู้เฮ็ดที่นี่ล่ะแต่ขอได้แล้วไม่ให้ใครมัน
อืม เพิ่นไปอั่น
มันคือปากของสิ
บ่เพิ่นเพิ่นไปบ้านเขาตอกแตกมาแล้วเพิ่นเว้าเลขเลยแม่นบ่
ทั้งวานทั้งเว้าว่านนี่
เอามื้อเจ้าไปงานศพนำกันติ
แต่เขียวเออ
เอาบ่แม่นแม่ใหญ่นั่นเขาล่างเพิ่นติ
โอ้ยก็จักแล้วเนาะใครสิฮู้
<laughs> ก็แจ๊กว่า ว่ากับที่ว่าดูแต่ใดต้องมาเขียวก็ได้
ทางวานทางเว้าบ่ยามเล่า
เออเก้าสามห้าเด้อเก้าสามห้า
อืมยามเล่าอั่น
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งตอนงานมันไงไข่เนาะ
แม่น
อันเลขหกมันเป็นเลขเก้าเนาะมันไม่ห่างมาเทียบนะไปทำการหมดสุคนพระเขียววานเขียวพ่อยว่าอย่าลืมเด้อนี่ซื้อเลขมีใครให้เลขเข้าดิเจ็ดเก้าเด้อนี่ว่ามันเจ็ดหกเด้อออกอีหลี
จ้า
มันใส่ปากเขาเราไป
อื มไปน้ำปากเลย
อืม
อืม
บ่บัดนี้มื้อวานนี่เพิ่นว่านเขาตอกแตกทั้งวานทั้งเว้า
เออ
หนู
นะ
หนูไปอันอันนี้แหม
มาหยัง
หนูไปคันหนูสัมภาษณ์เพิ่นบ่อยากออกแหม
จักแล้ว
อืม
เพิ่นบ่อยากออกกล้องที่ว่าคันเว้าในโทรศัพท์เพิ่นเว้าอยู่
มันไปทางไหนสัน
หนูถามเพิ่นว่าหันเพิ่นว่า
อืมมันบ่
เลขงวดนี้บ่มีศูนย์ดอกเนาะอันล้านเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิเอิ้นแต่หนูล้านเนาะ
อืม
เลขงวดนี้บ่มีศูนย์ดอกล้านเอาบ่มีศูนย์มีหยังซั่นลุงเขียวแล้วเลยว่าสามสี่สามห้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกป้าเพิ่นบอกสามตัวเลยบ่
อืม
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
อืมแล้วเพิ่นบอกสองตัวนำบ่
เขาเอาตลอตเตอรี่น้ำอีนั่งของหันคือเอาน้ำผู้ใดว่าเส้นหน่อยความ
เพิ่นเอาหลายบ่
สองใบวันเออสามห้าเขียวนี่แหละ
อืม
เอามาเขียว
แต่ว่าเพิ่นบอกหนูเพิ่นบอกสองตัวนะสามสี่สามห้า
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวจดไว้กันเด้อ
อืม
เพิ่นถือ ก็ถือสามงวดเลี่ยนกันแล้วไหม
อืม
ประเภท
อืม
เงี้ยนก็จากไรพอไว้
เขาเจ้าร้องเพลงบ่
เปิดเพลงฟัง
ไปนอนกับ
ถ้าเราถ้าเราซื้อหนักมันเราได้เงินนี่
บ่ค่ะ
อืม
เปิดเพลงฟังสิ
ได้เกี่ยวมันละเราถึงบ่ซื้อหนักคือ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้โตดเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าเมียเพิ่นได้สองโต ถือสามงวดเลี่ยน
อืม
เพื่อนก็ไปกินยกทงเมา
กันเลย
สิตายเมื่อคืนนี่เป็นบ้าน้ำกระเป๋าเงิน
ตี ตี เป็นหยังนะ
อืม
ป้าเจ้าของไปกระเป๋าเงินเหียอยู่วงไฮโล
เอออยู่ไสล่ะวะเด้อยู่เฮียนสิ
เฮียน เป็นบ้าครับว่า
มัน
หากระเป๋าเงินจนว่าเดือกว่า
เออ มัน
เงิน
เดิน
เกิด
หลายๆสั่นล่ะ
มันเกิดน้ำกระเป๋าเงินนั่น
คอยเราจ้มให้เสียสันเสียสินเสียสาย
เออ
เอารถใหญ่มาไว้แล้วที่ขาดมาใส่ไป
คัน คันหนูโทรถามเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าให้มาตั้งกล้องเพิ่นบ่เว้า
อืม อืม
ก่อนหนูสิมาถามประเภทนี่
อืม โอ
อืม้
แต่ว่าเพิ่นบอกหนูเพิ่นบอกสองตัวเพิ่นบอกสามสี่สามห้า
อืม
สามห้าสามสี่เพิ่นว่าเลขวันนี้บ่มีศูนย์เด้อหลานเพิ่นว่า
อืม
อ๋อเพิ่นไปงานศพมาแล้วเพิ่นเว้าเลยแล้วเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลยแม่นบ่
อืม
อืม
เรียกว่าลิงงานนั่นล่ะเรียกเพิ่น
บ่ค่ะ
เรียกค่ะว่าเพิ่นฝันนั่นล่ะเพิ่นมัก
เพิ่นฝัน
ซื้อโลดเพิ่นว่า
อืม
สามห้าเอาเก่าใส่เนาะเพิ่นว่า
อืม
สามสี่สามห้าเอาเก่าใส่เนาะเพิ่นว่า
โอ้สามสี่สามห้าเก้าเอาเก้าใส่หลักร้อย
อืมจักมันสิถือหรือบ่ถืออะเนาะ
ป้าซื้อน้ำเพิ่นไปค่ะนี่
เอานั่นแหละคือลอตเตอรี่ของหันเลย
โอ้ได้ละตีใบหนึ่ง
อืม
ใส่มาให้หลานเบิ่งแหน่คือได้ไว้แท้
อืม
ยายว่าสิซื้ออั่น
ถ้าลังเทียมันก็สิเข้านำกันเลยเด้สมมุติว่าเฮ็ดได้สามหาสิ
แม่
เข้าหาตัวเดียวบางทีก็เข้าทั้งคู่เลยเด้
อ๋อ
เก้าสามห้าวะ
อาป้าดเออแม่นี่หลีพี่น้อง
ได้ละ
อืม
นะคะ
หันไผบอกอย่างเงี้ยคือคืออยากซื้อไว้จังซี่นะอยากมีดวงนำเขา
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าสามห้าแต่ว่าลุงเขียวเอาไว้สองใบแล้วมันว่า
อืม อืมไปสองใบเนาะ
นะคะ นะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าสามห้า ห้า
แค่มันถือแค่มีดวงน้ำเพลิน
ค่ะ เนาะเพิ่นถือประจำเนาะลุงเขียวเนาะ
อืม
ไม่ใช่นอนไปหยัง
พาหลานไปเที่ยวเขาเครื่องกวางพะนะ เพื่อนก็ยกไปทางหน้าข้าน
เขาไปเนาะไปไกลก็ดอก
ข้านไป
เทศกาลว่าเป็นตาไปได้เนาะ
ผู้ใดเป็นผู้ขับรถ
อืม
พี่อุ้มติ
ย่านโลกย่านไพ่ไปสละ
แม่นมันบ่คือเก่าแหมโควิดโควัด
พาลูกเขาไปเที่ยววันนี้ไหม
อืม
อันเจ้าที่ไปใส่ไปได้หมด ขาดน้ำโหลดนี่
อืม
นี่แหละมันยากมันโลกอันนี้เรา
ไปได้หมดนั่นล่ะ
บ่อยากไกลไปไกล
เที่ยง
มันมันบ่สำบายใจเนาะ
คน
อืม
อืม
คันไปว่ามีโรคมีนี่ก็บ่อยากหนีจากบ้าน
เจ้าของกับว่ามันมาเที่ยว
แม่นจ้ะ
อืม
เลยบ่
แดดมัน
งวดที่ศูนย์สามเพิ่นก็บอกหนูเด้
อืม
เพิ่นว่าฝันว่าเขาเจ้ามา มาเขียนให้หนึ่งศูนย์สาม
อืม
หนูคุ้มสัมภาษณ์เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์บัดนี้เพิ่นไปถือลอตเตอรี่สี่ใบแล้วก็ถือใต้ดินอีกเมียเพิ่นก็ถือ
อืม อืม
เพิ่นก็ว่าแปลกอยู่ว่าผัวกับเมียฝันได้ตัวเดียวกัน บัดนี้งวดที่ผ่านมานี่ก็บ่ให้สัมภาษณ์อีกก็มีแต่ว่ามักหนึ่งหกแปดเพิ่นเลยได้ต้นแม่ป้า
อืม อืม
มันเลยออก เอ่อหกหนึ่งแปดเนาะมันออกหกหนึ่งแปดเพิ่นเลยได้โต้นเพิ่น
ไปยังมันฝันยังไง
บ่ค่ะ
<coughs> เห็นว่า
บัดงวดนี้ถามเพิ่นก็ บ่เห็นเพิ่นเลยโทรไปเพิ่นเลยว่าสามสี่สามห้าเลขงวดนี้บ่มีศูนย์ว่าซั่น
อืม
คันบ่มาหาป้านี่ก็บ่รู้ได้ว่าเลขสามตัวเพิ่นให้ตัวใด
อืม
อืม
เพิ่นการ เว้าสู่หมู่ฟังหมดทีบล่ะนะ
ค่ะ
มันก็ซื้อลอตเตอรี่ให้หมู่เบิ่งพร้อม
เว้าเราก็ซื้อให้เบิ่งพร้อม
เออ
งวดศูนย์สามหังคักตัวเพิ่นว่ามีเท่าใดเอามาให้หมดเลยเด้อศูนย์สามหนูก็นึกว่าเพิ่นเว้าเล่น
อืม
เพิ่นว่าเขาเจ้าเขียนให้หนึ่งศูนย์สามก็ เลขออกเลขมือสองมือแม่เพิ่นเว้าแม่หนูวานเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นบ่ถืออีหลี
อืม อืม
ไปอุดร อือฮึพี่น้องเพิ่น
อืมอันนี้เพิ่นบ่เว้าซื่อๆเพิ่นซื้อพร้อม
กูไปเบิ่งกูแน่
อืมซื้อพร้อม
ไปเบิ่งกูแน่เขาอุตุอาจารย์นี่
เพิ่นว่านั่น ว่านเขาตอกอยู่ป่าซ่าบ่ป้า
ไปหอดว่าส้นหอดกู
ตอนเพิ่นเว้าเลข
เออว่างเขาตอบกันน้ำทางเนี่ยนะ
ส้นเอาตลาด
บ่
ตอนแห่ไปไหม
วานไปนำทางแล้วก็เว้าเลข
เออ เพิ่นฮู้อยู่ว่ากูสิบ่ไปเพิ่นก็รู้ว่าก็อยากให้กูไปเพราะว่ากู
อืม คนยางได้หมู่บ้านนี่ คนมาขี่รถคือไม่ไงบุญเด้
แม่นค่ะ
เอาไปเสือไม่ส่งไม่บุญคนขี่รถดิ
กูก็ ย่างซ้ำนี่เนาะ
อ๋อเพิ่นไปป่าซ่าไปส่งสการ
ไปอยากอายเพิ่น
อืม
นะคะ เลขสามตัวเก้าสามหาหางเดียว
บ่เพิ่นกลับมา
เลขสองตัวก็สามสี่สามห้าเนี่ยนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปหาพี่หาน้องซื้อละเบอร์โทรศัพท์ ก็บ่มีแม่เทียม ไปขอเบอร์โทรศัพท์เขามาตัว
ประเภทว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วนะคะลอตเตอรี่สองใบนะคะลุงเขียวซื้อไว้สองใบ
เขาเปลี่ยนโทรศัพท์เขาก็บ่บอกเนาะ
แต่ว่าประเภทได้ใบเดียวนะคะ
ได้ใบเดียว
ประเภทได้ใบเดียวนะคะ ประเภทได้ใบเดียวเก้าสามห้านะคะเพิ่นว่าเป็นแค่แนวทางงวดนี้จะถูกบ่ถูกก็ ค่อยเบิ่งน้ำกันวันที่สิบหกเนาะ ว่าเพิ่นให้มาจังสี่ให้หางเดียว แต่เพิ่นก็ขึ้นลงคือสามสี่สามห้า ลุงเขียวมันถือถ้าถ้าถืองวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ งวดงวดศูนย์สามก็ถูกตรงๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือโต๊ด เพิ่นบอกคนนะคะเพิ่นว่าเก้าสามห้าแต่ว่าถ้าสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นบ่ออกคลิปนะคะ
มากูน้ำนะ
โทรถามเพิ่นก็ว่าสามสี่สามห้าเพิ่นเว้าซ้ำนี่นะคะ
กูเบิด เอาเมียเมื่อไหร่นี่
นนทิยาต้องมาถามป้าเพ็ญเพราะว่าป้าเพ็ญเพิ่นสนิทกันแล้วก็บ้านที่อยู่
คุณแล้ว
อืม
ติดกันนะคะ
ท่านได้เห็นอย่างพ่อยางอยู่มาก
เก้าสามหาตัวเดียวเด้อค่ะเด้
แน่คือบ่ไปเฮ็ด ข้าแต่มัน
โอ้ยข่อยข่อยก็เมียข่อยก็บ่มีแฮง
อ ถัด
สิ
ลงมาแต้มหนึ่งก็คือสามสี่นะคะ
ว่านนี่ก็ไปย้ายเสาของอีก
เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เออ
ย้ายออกเอาดินลงไว้
ดินรถละเท่าไหร่
แต่ว่าประเภทหัวตะซื้อเนาะก็เลยบ่ได้ถามว่าป้าซื้อไว้
อืม
ก็ท้องรอบ
ฝันดีบ่
บ่เขาก็คือ
เพิ่งซื้อมื้อนี้
อืม
แต่ว่าเพิ่นยางบอกคนเพิ่นบอกหมู่บ้านนั่นเนาะค่ะ
อืม
หนูก็บ่ได้ไปส่งสการน้ำเพิ่นหนูว่าหนู
ไปสงกรานต์แล้วผมจังสิได้เอารถไปเฮ็ดนา
อัน มาเฮ็ดกับเขาวอยู่เฮียนงานงาน
ค่าสงกรานต์นี่เรามันเฮ็ดแล้ว
อยู่เฮียนงานหนูบ่ได้ไปป่าช้า
อืมอืม
อืม
นะ งวดหนึ่งศูนย์สามเพิ่นก็เว้าเด้ประเพ็ญ
อืม
ผู้ใดอยากถือซื้อรถหนึ่งศูนย์สามหนูก็เซย
อืม
เพิ่นก็
เป็นจังซั่นล่ะ
เพิ่นเลขออกได้สองสามมือเพิ่นก็เว้าเนาะหนูก็เลยว่าอัน เพิ่นคือว่าจังซี่หนูก็บ่มักบัดนี้
อืม
พอยายนายมาเนาะเพิ่นเลยว่ายายนายลอตเตอรี่มาไปบ่บ้านเอามาคันเอามามาให้ข่อยจักหกเจ็ดใบนะเด้อศูนย์หนึ่งศูนย์สามว่าซั่น เพิ่นก็เอามาอีหลีล่ะเพิ่นก็เอาเอาบ่หมดว่าซั่น ออกศูนย์สามล่างอีหลีเนาะ ถ้างวดว่าหันถามมันอยู่เพิ่นว่ามันมักหนึ่งหกแปด เลยออก หกหนึ่งแปดเนาะออกโตด เลขลุงเขียวถ้าบ่ออกตรงๆก็ออกโตดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นถือ เพิ่นซื้อหนึ่งหกแปดนะคะเลขออกหกหนึ่งแปดงวดนี้เป็นจังซี่ล่ะค่ะหางเดียวคือเก้าสามห้านะคะ นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะประเภทเพิ่นกะ อยู่ในเหตุการณ์ว่าลุงเขียวเอาเขาตอกแตกไปว่านนะคะไปว่านอยู่ในงานศพอยู่ปราสาทนะคะเพิ่นก็ว่านไปเว้าไปนะคะ เก้าสามห้าเก้าสามห้า เว้าจังซี่บ่ปะ
อืมว่าของซั่นล่ะ
คนอื่นแนมเพิ่นบ่
แน่
แนมคือกันเบิดนั่นล่ะ
แนมเขาเจ้าก็ว่ามันเล่าเว้าเล่นติ
อืมก็คนเราจังซั่นเนาะนะ
ลุงเขียวเราสิเว้าเล่นแกมอีหลีเนาะแล้ว
คนเว้ากันเนาะ
อืม
บ่มีคนหัวซ่าเพิ่น
อืม
บ้านไปก็สิเว้าไปจังซี่ล่ะเนาะเก้าสามห้าเก้าสามห้า
แม่น
ปออีหลีสิว่าเลขมานำผีบ้าเนาะ
แค่
เพิ่นบ่ได้บ้าได้สติเต็มร้อยเนาะ เพิ่นเพิ่นบอกตรงๆบ่ได้ก็เข้าใจอยู่ค่ะ นะคะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อเก้าสามห้าหางเดียวนะคะ
อืม
เพิ่นลดลงมาแต้มหนึ่งคือสามสี่